ตัวต่อไป ลูกมันขายอะไรปานใด
ลูกมันขายเสียโอนครับ
สีโอนเอาไปล่ะแม่มันหลายปานใด
แม่นเหลือ15,500ครับ
15,500เหลือแต่แม่ลูกมันขายไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมาประท่านเพิ่น ตอนต่อไปตอนที่3แล้วพี่น้องเบิ่งเด้อ 15,500หลายอยู่ได้พี่น้องง่วงนี่บ่แม่นบ่น้อยเด้อบัดนี้มีเป็นเกือบ400-500ตัวบัดนี้ฟังพุ่นอีกฟังพุ่นอีก 15,500เนาะลูกมันขายอะไรปานใดหมื่นลูกมันขายไปได้เท่าใด
ลูกมันขายไปหมื่นกว่านี่แหละครับ
โอ้ ซ้ำตัวเมื่อกี้เนี่ยต่ออยู่เห็นบ่เสาโลนั่นตัวแม่ได้แล้วเนี่ยเขาขายแต่มันน้อยกว่าตัวนี้ เออระวังแล้วเอ้ย อุ้ยอกโลกแล้วเอ้า ตกใจเลยเว้ย อุ้ย หน้านี้เป็นหน้านี้เอาเบอร์มาใส่ห้องเด้อ อุ้ย00เท่าใดเบอร์โทรศัพท์097 958 7933 หมื่นครับ5,000เนาะ
5,500ครับต่อรองได้
ฮะ เดี๋ยว ต้องระวังนะพี่น้องขายงวดหันหลังว่าได้นะ นี่มาเบิ่งตัวสาวแล้วบัดที่นี่ ตอนที่3เลยพี่น้องตอนที่3แล้วตอนนี้เอ้าตอนที่3เลยเด้อ ตอนที่3
บ่ได้ที่หัวหน้ามันขายอยู่มันแม่มันมีค่าอยู่
เฮียสิให้ แม่บ้านสิให้ ต่ออยู่ ก็คือคักอยู่พี่น้องเพราะว่าพื้นที่มันบีบโดนบีบจำกัดนะ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับมื้อนี้ ตัวไหนตัวใดแต่ตัวนี้ ตอนอยู่ ตัวแม่อะไรไปไหนนี่
แม่มัน2,500
12,500แม่สาวนี่พี่น้อง12,500ลงมาข้างล่างกันเมตร30ไปปลายเนาะ ได้อยู่เนาะความสูง
ประมาณนั้นละ
38เนาะ30เกือบ40ความสูงพี่น้องอายุประมาณเกือบปีเดียวมั้งนี่เนาะได้ปีอยู่เนาะ เขาไม่เฮ็ดมาบ่หรือเขาจังซี่
บ่เขาธรรมชาติ
ธรรมชาตินั่นนี่บ่ เออพี่น้องงัวเลี้ยงเด้พี่น้องงัวเลี้ยงแม่สอง อายุประมาณเกือบปีกว่า
มา11 เดือนนี่ละ
อุ้ย เอา125,000หน่อยเนาะ12,500เบอร์มาใส่เร็วเบอร์มาใส่เร็ว
085
085
468
468
5090
5090อยากได้โทรเอาพี่น้องง่วยสนามผมจะลง Facebook ให้ก่อนมันจะเร็วไว เราไปเบิ่งทางช่อง YouTube ต่อเด้อพี่น้อง YouTube มันใส่เวลาหน่อยในการอัปโหลดคลิปวิดีโอ แต่ละวันนั้นมันให้ตอนนี้แล้ววะ มาเขาย่างไปแล้วเมื่อกี้เขามาได้แล้วที่นี่ เท่าไรก็เมื่อกี้ให้เท่าไร
แม่ลูก13,000ห้อง
13เด้อใส่มันลูกมันอยู่ใส่
ลูกมันงามตัวนั้น
นี่แม่มันบ่
นี่แม่มัน
แม่มันเป็นงวกเขาหน่อยนึง
น้อยๆนั่น
โอ้ลูกมันอยู่หันนั่นๆๆ เอ้านำหาแม่แล้วเว้ย นี่ลูกมันอยู่นี่13,000 13,000แม่อยู่นี่ ได้ลูกมาแล้ว1 2ตัวที่3แล้วตัวนี้เนาะ
สองโต
สองตัวบ่
แม่นสองโต
3ลบ1เอ้าถูกต้อง3ลบ1เบิ่งเขามัน ปิดเขาหน่อยหนึ่ง13,000เนาะเฮ้ยเนาะ
13,000ครับ
เอาเบอร์มาใส่ให้แล้วลูก
080
080
620
620
4285
4285
ครับผมต่อได้ราคานี่ต่อได้
ตอนนั้นผมลงคลิปเห็นตอนนั้นพี่น้อง15,000ตอนนั้น ตัวแม่ตัวนั้น พี่ต้มครับ คือคากี่เรื่องมื้อนี้งัวมาหน่อยมื้อนี้งัวมาหน่อยนะห้อยน้อยมาซื้อหลาย งัวมันน้อยในห้อยเยอะ จักบาทหลายงัวแม่ตัวนี้โค้งตัวนี้
นี่ครับ
โค้ง
คู่นี่
ตัวใด
สองโต้นี่ครับ
เท่าใด
5,500 15,500
15,500ก็ตกตัวละ
ตัวละ 7,000 กว่า 7,700
7,000กว่า แม่โค้ง แม่โค้งพวกสูงโค้งเพชรบุรีมาเนาะแม่เนาะบ่ทันได้ขายเด้เนาะ พวกหมอยังถือว่ามาบ่มามื้อนี้ ถึงตัวละ7,000กว่าแม่โค้ง ตัวนั้นไปขุนได้ดีๆได้กำไรเด้ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ผ่านขุนได้แล้วมันเนื้องัวมันขาดตรงนี้เบอร์มาใส่แล้วเบอร์เรียกมาใส่ เบอร์ซับมาใส่ก่อน0
088
088
129
129
4878
4878
จะรอด2,000ได้บ่บอกกัน คันรอดจะขาดเลยตัวบ่
โอ้ตัวละ7,000กว่า
ขายบ่ได้ บ่ตัว มันขาดทุนเบิ่งแต่มันได้จับจนสวยนี่
ตัวไล่ดีสีบ่ตก ซื้อเท่าแก่ซื้อซอยเพิ่นแล้ว เอ้าตัวนี้ลูกแม่งอยู่ไสล่ะ อุ้ยนมตัวนี้แม่ คนตอนอยู่พี่น้องก็ว่าไปคุย เอามาเตยเอามาเปรียบไหม แค่บาทตัวนี้เฮ้ย ฮะ ตัวไล่เท่าไหร่ ตัวนี้13,000โคมตัวละ13,000เฉลี่ยเลยสองตัวนี่ กระตก16,000กว่าเนาะเอ้ย13,000กว่าเอ้ย23,000กว่า
26,000ครับ
26,000ลงไปแล้ว
คูณตัวเฉลี่ยกันเลย
เฮ้ยพอเอาอยู่มันเนื้อนี่เนาะ
โอ้ยอ้วน
อ้วนตึบเลยว่ะ
ยอด เน้นนี่
โอ้ เอาพี่น้องตัวละ13,000เด้อพี่น้อง ตัวละ13,000มันอ้วนเนาะ ตัวนี้ที่ไผซื้อไปขุนดีๆนะกำไรอะไรเห็นเนี่ยเนาะ เลี้ยงจัก2 เดือนกว่านี่อัดไปเลยอัดหัวหารน่ะ โอ้เอาเบอร์มาใส่มาเรียก
091
081
091
เฮ้ย091
835
835
7582
7582 0 09
091
091
835
835
7582
7582เครื่องนี้เขายืมเครื่องแม่มาไหมเฮ้ยมัน <laughs> บ่ไหวนะ เครื่องตัวนั้นพังแล้วพี่น้องเอาโป้ตัวนั้นเอาไปซ่อมไหม อันนี้เครื่องใหม่เนี่ยพังไปจะเครื่องล่ะ ตอนต่อไปพี่น้อง ทีมงานห้อยตาย
ถามไว้ร้านไส้เด้อ นี่ครับบอกว่าประกันขาเด้อสองสองส่งขึ้นเด้อสั่น บ่แม่นเราเฮ็ดเล็บเห็นเล็บขานึงมันเหียน
เมียด เมียดอุ้ยว้าว นักเลงไว้ดี <laughs> มือนั้นถนัดถือเตะตับเอ้ยเดี๋ยวมาถือใครแล้วแม่
เออ
ง้อจะของข้างหลังผมพยายามอยู่ข้างๆ เท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้สิ
สอง
15,000
เฮ้ยย้อนหินตามทางก่อนมาถึง15,000พี่น้องอันเหนือไปเนาะ
ครับ
เหลือ 15,000พี่น้อง อย่าไปไกลไม่เด้อมันนักมวย15,000คุณตายเพิ่น <laughs> เอ้า15,000เหลือเนื้อเนาะ พวกซื้อเนื้อมาบ่วันนี้วะ
บ่ใครมา
บ่มาบ่เห็นเนาะ เห็นแต่คนในห้อยชาวบ้านซื้อไปขายสมจะโสมือจะโสมือน่ะเต็มอาญาเลยกำลังเบิ่งที่ละแย่งกันซื้อตัวน้อยๆเขารอไปเลย
แม่นแม่นแม่นเนี่ย
เอาเบอร์5,000มาใส่เร็ว15,000เอาเบอร์มาเร็ว
062
062
479
479
3674
3674หมื่นไปบ่ไปเนาะ
ไปครับไป
ผมสิไปอยู่มื้อนี่ผมสิมีธุระผมอยู่ ยโสธรมื้ออื่นคือสิแตกพี่น้อง ตัวนี้อะไรไปในเฮ้ยเนี่ย ของไผตัวนี้รถนี่มันโตบ่
ยิงเขา
ฮะ
ยิง
ผมกิ่ง โอ้ย เบิ่ง นี่สังสีเขาขายอะไรพี่น้องนี่เขาเอาไปขายกันต่อกันเนี่ย
ยินดีแหละ
<laughs> เขาขายเอาตัวนั้นวะ ตัวนั้นของไผ น้อยๆเขาขายอะไรไปเนี่ยเฮ้ยนี่หูบ่นี่ ฮะ ตัวละ2,000บ่ พี่น้องมึงเอาเด้อคันไผว่ามันแพงตัวละ2,000เนี่ย เขาซื้อไปต่อจะโสผมหมูอยู่ นี่เด้อเบิ่งเด้อ ถือตัวละ 2,000 สูสีแพงเอ้ยถือก็ควายน้อยพี่น้องควายน้อยมันถึกตัวละ 3,000 หมดเด้ แต่ว่าไอ้ งัวน้อยนี่เขาซื้อแต่ลูกมันน่ะ 2,000 เขาก็ไปต่อประมาณตึกตัวละประมาณกับ 3,000 กว่าเขาก็ไล่ตัวละ 1,000 หมดล่ะ ไปยโสมือนี่หอยกิ่ง หรือเขาซื้อไปขายต่อกับเขาไปให้ คนสั่งบ่หรือในบ่ฮู้เด้อบ่เห็นมันนะ ตัวละ 2,000 เอ้า ตลาดวายแล้วเว้ย เริ่มวุ่นวายแล้วเว้ยออกไปล่ะ ได้อีกตัวบ่นี่ เฮ้ย ไปเจอผู้อื่น
ราคาขึ้น
นี่จะไปบอกทีละถ้าว่ายังตกใจอีก หลายไปไหน <laughs> ตัวใดตัวนี้สรุปแล้วเปิดเท่าใด
15,000
15,000ตัวนั้นบ่แม่นแม่มันเด้อตัวนั้นโอ้ยแม่นลูกมันเด้อตัวนั้นน่ะ
ลูกมันขายแล้ว
ลูกมันขายแล้ว 15,000เนาะเบอร์มาเบอร์มา เบอร์มาเลย
098
098
371
371
5961
5961เด้อเท่านี้บ่
แม่นเหลือตัวเดียว
ทีมงานราศีสไล จักเรือหลายปานใด มามักตัวน้อยๆเนาะตัวละ 2,000 นี่แม่นี่ ตัวละ 2,000 น้อยๆมึงเด้อ เขาซื้อไปต่อจะโซมือนี่เห็นบ่ที่นี่มันตลาดถือว่าพี่น้องตัวละ 2,000 น่ะก้อนน้อยๆน่ะ โอ้ย จังซี่ก็พอเอาไปเลี้ยงได้ตัวละ 2,000 น้อยๆเดี๋ยวไปถามกันนะ พอตายตัวนั้นโคมนี่หลายปานใดพอ
หมื่นกว่า 14,000
เห็นสังเกตเนาะผมเห็นตั้งหลังก็ได้ลูกแม่ขาวลูกแดงแม่แดงลูกขาวผมเห็นอยู่ข้างหลังกันตัวหนึ่งสิล่ะ 14,000 ตัวนี้ของพอตายเด้อ ลูกผูครับ ลูกผูลูกผู ถ้าลูกมันเข้าทาเนาะเนื้อหนังนี่เนาะออกเลยเนาะ ลูกบ่ดีตัวดีเลยพี่น้องครับแม่ขาวเอ้าเดี๋ยว แม่กับลูกแรกอีก
ว่าได้ไว้ลูกคนหนึ่ง
บ่ได้หรอก
จักบาทที่ขาย จักบาทที่ขาย
เอา
บอกก็ดกเหลือง
ต่ออยู่
ซื้อมาบ่ได้
ต่ออยู่ต่ออยู่ บนมันต่ออยู่ ต่อไปเลยบนเอ้ยอย่าไปต่อพอใหญ่หลายเราซื้อกันตลอดอยู่เอ้า 14,000หมกบนให้ 13,500 มาเบอร์มาใส่กันเลยพอเอาเหล็กมาใส่กันเลยสิลงให้ตั้ง Facebook เหล็กมาใส่พอ0
081
081
065
065
0477
0477เดี๋ยวหันหลังให้งัวถอยก่อน จะหันหลังให้มัน <laughs> หันหลังให้งัวไว้เลย โอ้ย วุ่นวายเลยตอนนี้ หันหลังให้งัวอย่าไปหันหลังเด้อมัน มาทางนี้กันมาขึ้นโพ่นก่อน
คุณก็ซื้อหมูมาใส่ไปขุนใหม่
ขึ้นโพ่นก่อนที่นี่ เอาสิหมดแล้วบัดที่นี่เอา ได้คลิปสุดท้ายแล้วที่นี่
ตัวไหนโดดลง
เอาเสือกในรถผูกคอไว้เจ้ล่ะ ผูกคอจองไว้
เห
มึงไปบอกเขาเอางัวมาส่งเลยงัวตัวนั้น
ลือจักโต
กูกำลังซื้องัวอยู่กูกำลังซื้องัว
สามบ่แม่ไม่เลยนี่ เปิดเหลืออีกสามแม่ตัวผู้แม่
กูเบิด
ผู้หมดถือเท่าไหร่ต้นเราจะพัน
ไอ้ตัวละ60กว่า
65บ่ถึง นี่พ่อใหญ่เราหายอยู่นี่พ่อใหญ่ฮะ
7,500
หมดนี่ต้นละ 7,500
สามตัวบ่แล้ว17,500
หมดนี่พ่อใหญ่เราให้17,500
ขายบ่ได้ก็ย่อมขาดทุนหลาย
มันบ่ค่อยมีเนื้อ ไหน
ไปบ่เมืองยโส
บ่ได้ไปครับ
บ่ได้ไปยโส
ไปขับรถบ่ไหว
เนาะเมื่อยเนาะพูดเนาะอยู่หลายเนาะ
ครับ แขนก็บ่ค่อยดี
โอ้ ต่อเดี๋ยวก็ได้ดอกต่อบ่กลับดอกผมเชื่ออยู่ ยื่นต่ออยู่นี่แหละ
บ่เดี๋ยวเรามันบ่ดอกม่วนแต่ว่าเราบ่ขายก็เอาไว้ก่อนติเพราะผมได้4ตัวแล้วเด้
วันนี้ บ่
อาศัยว่ามันพอกัน
ถอกันโอ้ยนางเหนียวเว้ย หนึ่งเดียวกัน สามตัว
บ่ฮู้แล้วว่าขาดบ่ขาด
ไปแล้วคนบ่ได้อยู่ต้นบ่ได้ดอก
ขายผู้ขายก็ขายผู้ซื้อก็ซื้อ
เอาขายบ่ซื้อใหม่
ยื่นจุ่มกันอยู่จุ่มกันอยู่
กล้วยนี่มันก็หมดคือเก่าเงินมันไปซื้อตัวใหม่เลย
พ่อใหญ่ขาด
ให้เท่าไหร่บ่ให้บ่เท่าไหร่ตา
7,500
สามตัว
คู่นี่
คือสามนี่ล่ะ
หมดเลยสามตัว
สามตัว 7,500ตัวละ7,500โอ้สามตัว71
ขายบ่ได้ก็ได้เลี้ยงเนี่ย
ไปขุนดีๆก็ได้กำไรอยู่เลยพี่น้อง เพิ่นห้องตัวละ6,000 6 38มาที่นี่ท่านนี่ให้ละ7,500ก็คือ17,500มันขาดกันอยู่500ถึงต้น6,000เนาะ6,000บ่เอาเบอร์มาใส่เร็ว เลข
เลขข่อยบ่มีโทรศัพท์
บ่มี นี่ซ้ำนี่พี่น้อง นี่เขา หัวนี่ ยังงามเลย
ไอ้โพ
ใบโพ ใบโพใบโพนี่เห็นบ่
ตัวละ7,000
ขามันขาขันมีขางามๆให้เป็นราคาเนาะถ้ามันขาถุงเท้าใส่นะ เชื่อผมบ่ล่ะ มันบ่มีถุงเท้าเนาะ เอา ตัวละ6,000
300
โอ้หนึ่งได้ฟองหนึ่งแล้วเว้ยแค่ฟองเลยหนึ่ง โอ้ยพังมันรถติดรถติด เอาเริ่มง่วงเริ่มขึ้นสนามแล้วพี่น้องออกสนามมาเลยเด้อพี่น้องไปนี่เวลากันไหนนะพี่นี่ไป ซื้อขายกันปกติอยู่มื้อนี้ ผมว่าขายดีเลยพี่น้องเพราะว่าเขาซื้อไปต่อตลาด ไอ้ ยโสหมื่น มาอู้มึงนะสะพัดเลยครับ ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
โอ้ คือมือตกแถวมือนี้ <laughs> ได้ตัวเดียวว่าดัน
ตัวเดียวหายากว่าวัวตัวนี้วัว
เออ เป็นยังไง อย่าว่ามันขึ้นไหนแต่บอกว่ามีกำลังเป็น
ไม่ไหวแล้ว ยอม
ยอมแล้วยอมแล้ว
ไปยโสต่อเลยสิ
ไปยโสแล้วครับไม่ไหวแล้วยอม
เอาเงินให้พ่อใหญ่นี่ร้อย ได้กี่ตัว
ห้าตัว เดี๋ยวใส่คันนี้ครับ
ฝากเข้าไปใช่ไหม
เนี่ยจะรถบอยออกมาข้างนอกจอดถ่ายตรงนี้
โอ้ไปโชคดีเอานี่ถ้าแกมารับจ่ายเงินเนี่ย นี่ก็ได้เงินเว้ยจักโตพอ สองหาโตไหน นี่รอ มีคนเดียวแหละครับซื้อว่าแพงที่สุดในประเทศไทย นอกนั้นซื้อถูกนี่ซื้อแพง
ซื้อช่วยซื้อช่วย
ซื้อช่วยกันนี่ต้นละ 2,000 พี่น้องเด้อนาทะเบียน้อยนี่ ไปล่ะผมขออนุญาตกราบลาพี่น้องเข้าไปทำงานก่อน วันจันทร์ผมจะเช็คสต็อกปุ๋ยครับ ทุกวันจันทร์ผมจะทำสต็อกปุ๋ยไปส่งบริษัทไปขอบคุณไลน์ที่เข้ามารับฟังรับชมเจอกันนัดหน้าครับ มื้อเสร็จแล้วก็สิไปยโสธรต่อได้ครับ ขอบคุณครับผม